ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่สอง ครับวันหวยรัฐบาลไทยเฮาออกนะครับเนาะ ครับแต่ว่าพอเตรียมมื้อนี้พามาติดตามลาวพัฒนาของปู่สมหวังนะครับ ครับนี่ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งสถิติเลขออกนะครับเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดเมษายน นะครับเลขออกลาวพัฒนาออก สองเจ็ดแปดศูนย์ห้าสาม ครับเลขล่างก็ออกแปดศูนย์นะครับ เลขปู่ สมหวัง เลขวิ่งเลขหลุดก็บ่หลุดจากงวดเนาะครับเนาะเดินดี ครับ เอางวดวันที่สามเนาะครับว่าวันพุธที่สามพ่อแต้มพามาติดตามต่อ กับหวยลาวพัฒนาปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับ วันพุธนะครับเนาะพุธที่สาม พฤษภาคม หกหก วันเพราะว่าวันวันจันทร์บอกนะครับเนาะ ครับวันจันทร์ที่หนึ่งเป็นวันแรงงาน ก็หวยลาวบออกนะครับ ลาวพัฒนา ปู่สมหวังนะครับ คือเก่านะครับเนาะเลขติด บนล่างนะครับ เลขติดบนล่าง ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับสี่ห้าหกเจ็ดตัว ครับส่วนจับคู่ก็ถือว่าบ่หลายหางเนาะครับ เอฟ ซี ครับมี ศูนย์ ศูนย์หก สี่ห้า ห้าหก สี่หกนะครับ แปดหก เจ็ดสาม ศูนย์ห้าครับก็เจ็ดหางนะครับเนาะก็ถือว่า บ่หลายนะครับ ก็มีเลขสามตัวมาอีกคือเก่า เลขสามตัว มี เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก นะครับ มีเลขสี่ตัวเนาะครับเนาะ เลขสี่ตัวมี แปด เก้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หกนะครับนี่ซ้ำนี่ นะครับบานนี้ส่วนเลขวิ่งนะครับเนาะ วิ่งลูดเดี๋ยวเตรียมเอาไว้นี่ วิ่งลูด วิ่งลูดศูนย์กับหกนะครับ ครับวิ่งรูดศูนย์กับหก ครับก็มีส่วนตัวเน้นเนาะครับเนาะปูก็เน้นให้ที่ ศูนย์หก ครับ ศูนย์หก ศูนย์ห้า นะครับ ส่วนเลขสามตัวปูก็เน้นสองหางนี่นะครับ เก้า ศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก ครับ แต่ว่า เอฟ ซี ก็มักก็ได้เก่าเนาะครับเนาะเบิ่งเอาพิจารณาเอานะครับ ครับส่วนนี้ก็เป็นตัวกันตัวรองไปนะครับ เอฟ ซี นะครับ มักตัวใดชอบตัวใด เฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับกับลาวพัฒนาปู่สมหวังนะครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเด้อครับเด้อปู่สมหวังนะครับเนาะที่ให้แนวทาง ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มมาครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ครับเอาวันพุธที่สาม พฤษภาคมหกหกนะครับลาวพัฒนาปู่สมหวัง เลขติดบนล่างนะครับศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับส่วนจับคู่ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า หก สี่ หก แปด หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า เน้นที่ศูนย์ หกกับศูนย์ ห้านะครับ ส่วนตัวบนเน้นก็มักตัวใดเฮาก็เอา ครับจะลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับส่วนเลขสามตัวก็มีเก้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ หก นะครับ เลขสี่ตัวก็แปด เก้า ศูนย์ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หกนะครับวิ่งรูด ครับศูนย์กับหกนะครับแต่ว่าเลขปูในเลขวิ่งนี่ ถือว่า เดินดีนะครับบอหลุดเลขวิ่งปู นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะพ่อแต้มขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับเพราะว่าจะเป็นเลขไทยนะครับเนาะรัฐบาลไทยเฮาออกมือนี้นะครับ สำหรับลาวพัฒนากะวันพุธที่สามนี่ครับเนาะ ครับสุขๆมันๆกันทุกคน ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม